ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปีนะครับ ด้วยเงินสมทบนะครับ หรือเงินเดือน แปดพันหกร้อย บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอน มาดูคำถามจริงกันครับ ส่งเงินประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี เงินเดือน แปดพันหกร้อย จะได้รับเงินบำนาญเดือนละเท่าไหร่คะตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง แล้วค่ะ แต่ลาออกจากงานแล้วไม่ได้ส่งประกันสังคมต่อแล้วนะครับ แสดงว่าประกันสังคมสิ้นสุดนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ผมเอาติ้งต่างว่า แปดพันหกร้อย บาททั้ง ห้า ปีเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องไปดูนะ จริงๆแล้วคนคนเราเนี่ยจะมาถึงเงินเดือน แปดพันหกร้อย ได้อาจจะต้องมีการจุดสตาร์ทที่เงินเดือน เงินเดือน เงินเดือนที่น้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้อง ต้องไปดูเพื่อให้มันละเอียดขึ้นนะครับ แต่นี่เอาคร่าวๆแล้วกันว่า แปดพันหกร้อย บาทเป็นเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เพราะกรณีชราภาพเนี่ย กรณีชราภาพหรือเงินเดือน เงินบำนาญชราภาพ จะได้ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขจ่ายเงินสมทบนะครับ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ร้อยละยี่สิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนั่นเองนะครับ ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเอง เอาล่ะ นะครับ มาเข้าที่โจทย์คำถามนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปีนะครับ จำนวน แปดพันหกร้อย บาท จะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะครับ วิธีการคิดก็คือก่อนอื่นเราต้องหาส่วนต่างนะครับของส่วนต่างของ สิบห้า ปีก่อนนะครับ เอา ยี่สิบสอง นะครับ เป็นเงินสมทบ ยี่สิบสอง ลบ สิบห้า เท่ากับ เจ็ด นะครับ สูตรคำนวณส่วนต่างเพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม หนึ่งจุดห้า คูณ เจ็ด เท่ากับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบ บวก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหกร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทจะเป็นเงินบำนาญนะครับ จากประกันสังคมที่จะให้คุณพี่นะครับ ที่คอมเมนต์มาตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ ที่จะให้คุณพี่ตลอดชีวิต เพราะนั้นคุณพี่ก็สามารถที่จะใช้เงินบำนาญตัวนี้ได้นะครับ สำหรับใครที่ส่งเงินประกันสังคมนะครับ ส่งเงินสมทบจำนวนปีอื่นๆนะครับ ผม ผมก็มีตารางให้นะ ตารางถูกแล้วนะครับ ไอ้ตัวเงินสมทบนี้ผมลืมเปลี่ยนนะ ตัวนี้จะต้องเป็น แปดพันหกร้อย บาทนะครับ จะได้ตามตารางนี้เลย นะครับอ่าแคป ลอง stop ดูนะครับ stop ดูเพื่อดูตารางนี้ ซึ่งจำนวนปีที่ต่างกันนะครับจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมที่ต่างกันด้วยนะครับอย่างเช่นส่งประกันสังคมมาสามสิบห้าปีก็จะได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อย ส่งสามสิบสี่ปีได้รับ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่งสามสิบสามปีได้รับ สี่พันสี่สิบสอง บาทส่งสามสิบสองปีได้รับ สามพันเก้าร้อยสิบสาม บาทส่งสามสิบเอ็ดปีได้รับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทส่งสามสิบปีได้รับ สามพันหกร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับแบบนี้จะได้รับลดหลั่นกันไปตามจำนวนปีที่ส่งนั่นเองนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับที่จะมาสอบถามหรือจะให้ผมลองคิดบำนาญคร่าวๆดูก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะมาตอบคำถามทุกๆท่านนะครับและเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยนะครับเผื่อคนอื่นจะมีคำถามเดียวกันจะทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามนั่นเอง